ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Mod One Piece เราจะมาทำการสร้างบ้านกันแล้ววันนี้ โอ้โห สุดยอด ได้ครับวูดก่อน นี่ โอเค นี่ถ่ายต่อกันเลยนะเนี่ย โอเค เอาบ้านเท่าไหร่ดี เอาเล็กๆก่อนละกัน สัก 3 4 5 6 7 8 8คูณ8แล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ถือว่ากำลังพอดี หรือเปล่า หรือไม่ หรือใช่ เอาไง เอาเป็นว่าพอดีแล้วกัน ปะ นี่ เรียบร้อย บ้านที่สวยที่สุดในโลก เป็นบ้านใครไม่ได้หรอก นอกจากบ้านคนรวยอันดับหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ นั่นคือเรา นั่นเอง บ้าแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เล่นมุกและด่าตัวเอง เนาะ บ้าจริง โอเค สร้างบ้าน คลิปนี้ก็อาจจะน่าเบื่อหน่อย ต้องมานั่งสร้างบ้าน หลังจากเราจะทำการมาจนภัยหากองสร้างโลกใหม่กันอยู่แค่นี้ วันนี้กลับมาสร้างบ้าน โอ้ my god โลกจะแตกไปเนี่ย มันแปลกจากคลิปอื่นๆ เรายังว่าบ้านยังเล็กอยู่นะ โอเค แป๊ะ แป๊ะ เฮ้ย ทำไมยูทับกับไอแบบนี้ ไอต้องมานั่งทุบเลยเห็นไหม อู้หู ทุบมั่วเลยเรา นี่ไงบ้านสวยแล้ว ดะ เราต้องทุบมุมตรงนี้ออก ไม่รู้สิ อันนี้คิดเองเลยแล้วกัน ไม่ต้องไปดูแบบบ้านใครละ โอ้ จำไม่ได้ประสาทจะเสีย บ้านเราต้องสวยที่สุดในโลก 1 2 3 4 โอเค เสา 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค ได้แล้ว บ้านที่สวยที่สุด ในผลงานที่เราทำมาทั้งหมด เท่าไหร่ 3 โอเค 4 ใช่ปะ เดี๋ยวนับก่อน 1 2 3 4ยังไม่ได้ทุบตรงนี้ แหมได้เงินไม้เพิ่มมาอันนึง ตอน2 1 2 3 4นี่จะนะ4เฮ้ย4โอเค แหมไม้เรานี่มันเยอะจริงๆ 1 2 3 4อู้ ไม้ส้ม ก็สวยพอควรนะ โอเค ตรงนี้จะเป็น ตรงไหนประตู ตรงนี้ประตูดีไหม ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย ไข่ที่เราฟักหายไปไหน เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย what the fuck เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันเกิดแล้ว เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ฉันฟักมากับมือ ฉันต้องเห็นสิ อุ้ย เราจะเป็นคุณแม่ เอ้ย ไม่สิ คุณพ่อ ลูกเป็นมังกร เราจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดี เดี๋ยว ต้องหาตัวก่อน เฮ้ย หาย อย่าหายดิ ตัวหนึ่งไม่ใช่หาง่ายๆนะ อย่าบอกนะจมน้ำตายไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวตัดก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราได้เจอแล้ว โอ้โห เปิดเกมโหมดหากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะได้จับกันสักที <coughs> โอ้ หลังจากรอมาเนิ่นนาน รู้ไหมอยู่ตรงไหน เห็นดำๆนั่นไหมครับ นั่นแหละ อ๋อ หล่นอีกแล้ว ลืมเอา skill บิน ลืมไปตกน้ำไม่ได้ โอ้ fuck you ละ โอ้ มากินอาหารแล้ว ป๊าป๊ามาให้ โอ้ เอ็งบ้าหรือเปล่า แดกปลาเยอะเลยขนาดนี้ โอ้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  อะไร อะไร ว้า ฮู้ฮู้ ฮู้ สุดยอด ฮู้สตรองมาก แต่เราขุดหลุมให้มันอยู่ เอ้ย ไม่เอาหน้าบ้านเราเลยนะ ต่อไปเราจะไป สร้างบ้านให้มันกันดีกว่า ดีไหม น่าจะดี เราจะให้ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรดี มันสีดำใช่ไหม Nightmare ละกัน หรือ Reaper Reaper ดีกว่า น่าจะโอเค สองบล็อกมันคนขึ้นมาไม่ได้หรอกมั้ง ไอ้คงขึ้นมาไม่ได้หรอกมั้ง มั้งนะ ไม่รู้นะ ขึ้นได้ก็อัศจรอหันกรันยออสยอแล้ว อ่ะ สรุปเราขึ้นไม่ได้เอง ไม่เป็นไร โอ้โห หญ้าโตเร็วมาก โอเค โอ้ ฟรีเชียด โอเค มาเร็ว อะ มึงหายอีกแล้วเหรือ ไปอยู่นี่ ชอบมากเลยอันนี้ ตัวนี้ เฮ้ย ลงลง ลงหลุม ปะ เรียบร้อย ยังเดินโง่ไปติดเองนะ <coughs> โอ้ ขอโทษด้วยครับ โอ้ วางพอดีตรงนี้จะเป็นประตูบ้าน ทำบ้านต่อ หลังจากไป จัดการเรื่องมังกรมา โอ้โห ปวดประสาท โอเค ปั๊บปั๊บ แปะ เรียบร้อย แหม่ ถ่ายไม่กี่นาทีจะหมดเวลาอีกแล้ว โอเค สร้างต่อ เดี๋ยวบ้านนี้เราก็ จะเสร็จกันภายใน part หน้าแน่นอน 100% ไม่มีแอปเดียนอีอี อ้อ เออ ไม่ลดเว้ย ดีดีดี เราจะไปแบบนี้แล้วกัน อู้ อู้ แบบนี้ โอเค น่าจะเป็นบ้านที่พอได้อยู่ พออยู่ได้พอ ไม่ต้องเอาเลิศหรู โอ้ วางผิดอีกแล้ว ขึ้นแป๊บ ไม่ต้องคิดขึ้นนะ เพราะฉันไม่ให้ขึ้นอยู่แล้ว โอ้โห เหมือนคนชั่วไงไม่รู้ ไม่ต้องคิดขึ้นหรอกนะ ฉันไม่ให้เจ้าขึ้นมาอยู่แล้ว โอ้โห เหมือนชั่วจริงๆแฮะ แต่ผมดีนะครับ ไม่ได้ชั่ว รู้สึกว่า วันนี้มันถ่ายเร็วเกินไปนะ นี่แป๊บเดียว8นาทีละ ทำไม ไอ้โมมิเซนนี่มันไม่ให้ถ่ายเกิน15นาทีอยากรู้มาก โลกจะแตกไหม ถามหน่อย ทำไมถ่ายเกิน15นาทีทำอย่างกับโลกจะแตก โอ้ เราจะทำอะไรวะ บันได คราฟไม้ก่อน เพราะไงเดี๋ยวเราก็ต้องใช้อันนี้เยอะ โอ้พอละ ปะ ปะ บ้าโฮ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  ครับไม้เยอะก็ดีไม่ต้องมานั่งแปรรูปใหม่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไปอีกคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ